สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลสวัสดีครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ 3 กันยายนปี 2568 ครับที่จะมีอยู่ 3 คู่ 1 มุมนะครับเป็นเจลีกครับทั้งหมดเลยคู่แรกครับโยโกฮาม่า FC ครับพบกับวิสเซลโกเบในเวลา 5 โมงตรงครับเพื่อนมาครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับพบกับคาชิวะเรโซครับในเวลา5 โมงตรงครับส่วนนะครับเป็นอุราวะเรดไดมอนด์พบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับในเวลา 5 โมงครึ่งครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเจลีกครับระหว่างโยโกฮาม่า FC พบกับวิสเซลโกเบครับเจลีกครับรอบรองชนะเลิศครับคู่ที่น่าสนใจอย่างโยโกฮาม่า FC ทีมจากดิวิชั่น 1กำลังดิ้นรนอยู่ในอันดับท้ายตารางเปิดบ้านและกำเยียนของวิสเซลโกเบหนึ่งในทีมหัวตารางเจลีกดิวิชั่น 1เกมนี้เจ้าบ้านโยโกฮาม่า FC ต้องการสร้างผลงานในลีกบอลถ้วยเพื่อเรียกความมั่นใจและลุ้นแชมป์ที่วิสเซลโกเบก็มุ่งมั่นที่เก็บชนะเพื่อผ่านเข้ารอบหน้าล่าถ้วยรางวัลต่อไปครับผมเจอกันครับเจอกันระหว่างโยโกฮาม่า FC บุกไปชนะวิสเซลโกเบได้ถึงที่1-0ครับในเจลีกดิวิชั่น 1 ฟอร์ม 6 เกมหลังสุดนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับโดยโยโกฮาม่า FC ชนะไป 3 เกม แล้วก็วิสเซลโกเบชนะไป 3 เช่นกันเลยครับส่วนฝั่งโยโกฮาม่า FC กับฟูมิเทคมิอุระกุซือของโยโกฮาม่า FC เกมนี้มีตัวของเรโอบาเยียโทมามุราตะที่มีการบาดเจ็บอยู่ครับทั้งหมดจะมาในระบบ3-4-2-1 ครับในการใช้งานตัวของไคริซิมโบโคตะยามาดะยูริวิมาลาร่าและก็โทวะยามาเนะครับโดยมีโจอัวเคโรชแล้วก็รูเคียนอาราอูชูทำเกมรุกสนับสนุนอเรกตันโตชซานโตชแต่ชื่อว่าเป็นการตบบอลสองเกมนี้ครับตอนนี้เราฟังวิเซลโกเบกับทาคายุกิโยชิดะครับกุซือของวิเซลโกเบเกมนี้ค่ะตัวของทาคุโตะคิมุระไดยะโทโนะแล้วก็ไทกิวัตนาเบะครับที่ยังมีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาในระบบ4-3-3ครับในการใช้งานตัวของยูยูคุวาซากิโยสุเกะอิเดคุชิแล้วก็โยชิโนริมูโตะครับแนวรุกสามประสานได้แก่ไทเซมิยาชิโร่ยูยะโอซาโคะแล้วก็เอริกนาชิเมนโตเดริมาและสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับโยโกฮาม่า FC อันดับที่ 19 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโตเกียวเวอร์ดี้ 0-0 ในศึกเจลีกดิวิชั่น 1 ฟอร์มเกมสุดรวมด้วยการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ไม่ชนะกันมา 2 เกม เกมในบ้านไม่ชนะกันมา 5 เกมติดกันแล้วครับฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่าย่ำแย่อย่างต่อเนื่องอยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกอย่างรุนแรงวิเซลโกเบอันดับที่ 3 เกมล่าสุดวิเซลโกเบเปิดบ้านชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้1-0ครับในเจลีกดิวิชั่น 1 ฟอร์มเกมล่าสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 พวกเขายิงประตูได้ 4 เกมติดอย่างไรก็ตามครับฟอร์มเกมเยือนเริ่มมีสะดุดเล็กน้อยไม่ชนะใครมา 2 เกมติดแล้วครับฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ายังคงรักษามาตรฐานของทีมหัวตารางได้ดีครับแม้เกมเยือนจะมีแผ่วลงไปบ้างในห้องเกมนี้ครับโยโกฮาม่า FC ครับในฐานะทีมที่กำลังดิ้นรนในลีกสูงสุดครับต้องการใช้เวทีเจลีกครับในการสร้างโอกาสและสร้างขวัญกำลังใจลุ้นถ้วยรางวัลครับพวกเขาคงเน้นเกมรับที่รัดกุมอาศัยจังหวะโต้กลับเร็วแนวรุกอย่างโจอัวเคโรสกับรูเคียนอาราอูชูครับที่มีความสามารถเฉพาะตัวขณะที่เวเซลโกเบครับซึ่งมีคุณภาพทีมที่เหนือกว่าและอยู่ในอันดับสูงสุดของลีกในเป็นฝ่ายครองเกมและเปิดเกมบุกเข้าใส่นำโดยยูยะอาซาโคครับมีความเฉียบคมหลากหลายแม้ว่าฟอร์มเกมเยือนเวเซลโกเบจะมีสะดุดบ้างแต่ด้วยศักยภาพความมุ่งมั่นในบอลถ้วยพวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายครองสถานการณ์ได้ดีกว่าและมีโอกาสสูงที่ เก็บชนะได้ในเกมนี้ครับสกอร์ได้ครับโยโกฮาม่า FC แพ้วิสเซลโกเบ1-2ครับฟนอต่อวิสเซลโกเบครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเจลีกครับเช่นเดียวเลยครับระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับคาชิวะเรโซครับเจลีกครับรอบก่อนรองชนะเลิศคู่ใจอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านและการมาเยือนของคาชิวะเรโซเกมนี้เจ้าบ้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่ในฟอร์มที่น่าเป็นห่วงต้องการชนะอย่างยิ่งเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาและผ่านเข้ารอบถัดไปครับส่วนทีมเยือนอย่างคาชิวะเรโซครับกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับต้องการเดินหน้าคว้าชัยเพื่อกรุยทางสู่รอบรองชนะเลิศเช่นกันผลงานเจอกันครับเจอทั้ง2ทีมในเจลีกดิวิชั่น1เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมปี 25 โยโกฮาม่ามารินอสเปิดบ้านแพ้กับคาชิวะเรโซไป0-2ครับเพื่อร่วมเจอกันของเกมหลังสุดรวมทุกรายการโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะ 3 และคาชิวะเรโซชนะ 3 เช่นเดียวเลยครับสวัสดีทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับฮิเดโอะโอชิมะครับกุนซือของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเกมนี้ไม่มีตัวของทาเคฮิโร่โอกิฮาระครับติดโทษแบนอยู่ครับแล้วก็เคนโตะฮามาสกิที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาในโอ4-2 3-1ครับในการใช้งานตัวของไทจิชูซุกิแล้วก็คิดะทาคุยะกับเคลื่อนเกมส่วนแนวรุกจะวางตัวของโกตาวาตานาเบะแล้วก็จอร์ดี้โครกอาซาอิอุเนอากะครับกองหน้าตัวเป้าเป็นเรียวมิยาอิชิและซอเกมนีครับถ้าที่ฝั่งคาชิวะเรโซครับริคาโดโรดริเกสกุนซือของคาชิวะเรโซเกมนี้จะขาดตัวของอิซุกิโอตะครับที่บาดเจ็บอยู่เข้าเราจะมาในระบบ3-4 2-1ครับแดนกลางใช้งานตัวของโทโมยะโคยามัสึโนบุเตรุนากางาวะยูโตะยามาดะแล้วก็โทจิโร่คุโบะแนวรุกจะวางตัวของยูซุเกะเซกาวะโยชิโอะโคอิซึมิครับคอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างยามาโอะโฮโซยะและซอเกมนีครับพอสุดครับโยโกฮาม่าเอมารินอสปัจจุบันรั้งอันดับ 17 ในเจลีกเกมล่าสุดโยโกฮาม่าบุกไปแพ้กับวิสเซลโกเบ0-1ครับฟอร์มเกมสุดรวมด้วยการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ไม่ชนะใครมา 2 เกมรวมทุกรายการฟอร์มโดยรวมยังน่าเป็นห่วงยังไม่โคเซโนวาอย่างมากครับคาชิวะเรโซอันดับที่2ครับในปัจจุบันเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกับอวิสปาฟูโกกะไปได้2-1ครับฟอร์มเกมสุดชนะ 4 แพ้ 2 ชนะมา 2 เกมติดยิงตัวได้ 10 เกมฟอร์มโดยถือว่ายังแข็งแกร่งและฟอร์มดีเยี่ยมเลยครับกำลังมั่นใจอย่างเต็มที่ในน้องกรณีครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้องการชนะเพื่อพลิกสถานการณ์และผ่านเข้ารอบถัดไปในถ้วยเจลีกครับในบ้านมีโอกาสสำคัญในการสร้างความได้เปรียบแต่ฟอร์มโดยรวมแล้วช่วงหลังกลับไม่น่าประทับใจเกมนี้ยังคงเป็นจุดอ่อนที่ต้องแก้ไขค่ะที่คาชิวะเรโซครับก็อยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างมากในฟอร์มร้อนแรงเกมรุกเฉียบคมอันตรายคีย์แมนอย่างมาโอะโฮโซยะครับพร้อมทำประตูตลอดเวลาเรียกเขาว่าคาชิวะเรโซที่ฟอร์มดีกว่าเพิ่งบุกมาย่ำแค้นเอมารินอสได้น่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่และมีโอกาสสูงที่จะเก็บชนะได้ครั้งส่วนโยโกฮาม่าเอมารินอสเนี่ยน่าจะเน้นเกมตั้งรับรอหาโอกาสโต้กลับเพื่อสร้างโอกาสในการทำเกมครับสกอร์ได้กับโยโกฮาม่าเอมารินอสแพ้คาชิวะเรโซ0-2ครับฟนต่อคาชิวะเรโซครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเจลีกครับเช่นเดียวเลยครับระหว่างอุราวะเรดไดมอนด์พบกับคาวาซากิฟอนตาเล่ครับเจลีกครับรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับคู่น่าสนใจอย่างอุราวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเล่ครับเกมนี้เจ้าบ้านอุราวะเรดไดมอนด์ต้องการชนะเพื่อผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเช่นเดียวกับทีมเยือนครับผลการเจอกันและเจอกันล่าสุดทั้ง2ทีมเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมปี 25 นี้เองครับในเจลีกดิวิชั่น1โดยคาวาซากิฟอนตาเล่เปิดบ้านเสมอกับอุราวะเรดไดมอนด์ไปถึง2-2ครับร่วมเจอกัน 7 เกมหลังสุดอุราวะเรดไดมอนด์เก็บชนะได้ 1 ครั้งเสมอกัน 5 ครั้งครับสวัสดีทางฝั่งอุราวะเรดไดมอนด์ครับมาเซียสกอนซ่าครับกุนซือของอุราวะเรดไดมอนด์เกมนี้มีตัวของไคชิบะโตะที่มีการบาดเจ็บอยู่ส่วนผู้เล่นอื่นๆพร้อมลงสนามมาในระบบ 4-2-3-1 ครับในการใช้งานตัวของชามูเอลกูตับสันไคโตะยาสุอินารุจวังมาเทอุสคอนคัสเวลนาคาชิมะโชยะทาคุโระคาเนโกะแล้วก็มี ฮิโร่โคโมริเป็นกองหน้าตัวเป้าในสองเกมวันนี้ครับถ้าเรื่องฝั่งคาวาซากิฟอนตาเล่ครับชิเกโตชิฮาเซเบะครับกุซือของคาวาซากิฟอนตาเล่เกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าทั้งหมดจะมาในบท4-2 หรือ3-1ครับในการใช้งานตัวของฮิโรยุกิยามาโมโตะแล้วก็โซคาวาฮาระเนรุจวางเคนโตะทาชิบานาดะยาสุโตะวากิซากะทัตสึยะไซโตะแล้วก็มีเอริสันดานิโรเดชูซาเป็นการตั้งเป้าในสองเกมนี้ครับส่วนทางฝั่งอุระเดไดมอนด์ครับอันดับที่ 7 ในเจลีกดิวิชั่น1เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะอบิเล็กนิงาตะ1-0ครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะ 4 แพ้ 2 ยิงตัวได้ 6 เกมติดเกมในบ้านชนะมา 2 เกมติดฟอร์มโดยถือว่าทำได้ดีครับอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะในบ้านครับคาวาซากิฟรอนตาเล่อันดับที่ 8 ครับในเจลีกดิวิชั่น1เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมาชิดะเซเวีย5-3ครับฟอร์มเกมสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ชนะมา 2 เกมติดยิงได้ทั้ง 2 ทีม 5 เกมติดต่อกันแล้วครับแต่เสียประตู 5 เกมติดฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่าเกมรุกจัดจ้านแต่เกมรับยังเป็นจุดอ่อนครับในวันนี้ครับอุระวะเรดไดมอนด์ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านและมี4เกมยอดที่ยอดเยี่ยมส่วนคาวาซากิฟรอนตาเล่แม้เกมรุกจะดุดันและยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่เกมรับยังคงเป็นปัญหาเสียประตูง่ายสถิติเจอกันมักจะออกผลเสมอแต่เกมในบอลถ้วยยังมีผู้ชนะครับว่าทั้ง2ทีมเปิดเกมแลกกันอุระวะเรดไดมอนด์เนี่ยน่าจะใช้ความสามารถและความได้เปรียบจากเสียงเชียร์ในบ้านครับเกมรับดุดันและรัดกุมกว่าเล็กน้อยอย่างไรก็ตามครับคาดว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่มีทีเด็ดจากผู้เล่นอย่างอริสันดานิโอเดยูซ่าที่พร้อมสร้างความแตกต่างได้ตลอดเวลาเกมนี้เป็นไปได้ที่มีสกอร์เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายแต่ด้วยราคาบอลที่เปิดมาทางคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นฝ่ายต่อแซงอีกหนึ่งคุณภาพโดยรวมและได้รับการยอมรับเกมนี้คาดว่าเป็นเกมที่สูสีและคาดว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่สามารถบุกเก็บชนะได้ในที่สุดครับสกอร์แรกครับอุระวะเรดไดมอนด์แพ้คาวาซากิฟรอนตาเล่1-2ครับฟนต่อคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับแล้วการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจบนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นใจผู้ผมการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจบนี้ครับสวัสดีครับผม